บัดน,นี้เป็นครั้งที่6ซึ่งตรงกับวันที่15บห้าโนยเบมเบอร์สองพัรยี่สิบห้าการประจาน,ะา,นานักน,น,นานนพนันธนัตรหัสนธานันนันหนึ่งสามสี่ขอเป็งวาจาศาสทยายพุทธมนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอัจ,จริยบูชาแด่องค์พระคำปฏิทเทระเจา้าองค์หลวงปู่สมเด็จรุนหลวงปู่บุญเดือนหลวงปู่สุราตลอดทั้งกูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทาาวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยามข้าพเจ้านี้ขอเนืภาพขอคุณพระตนาตไตกูบาอาจารย เทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต่อไปบปสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจากาวรสุอันตราคันชันตุเทวดาสัทธมังมุนิราชาสันันตุสักขาโมขะทางสักเคกามีตรุเปจารุคิริสิคราตัเตจันตาริเควิมาเีทีเประเทจขามีตรุวันนะค่ะ ไหะเนเคหวัตถุมห <Christians> ิเคเตภุมมาเจยันตุเทวาชลทารวิสะเมยักคันทพนาคาทินทาสันติเกยังมุนิวะระวจจานังสทาวเมสุนันต ah ุธรรมนัสวนรการรอยยมทันตาธรรมนัสวนรการรอยยมทันตาธรรมนัสวนรการรอยยมทันตาบทสวดนามาการสิทธิคาถานโมตัสาปัคะวัตตนะคะสตูสมมาสมมุตสานโมตัสาปัคะวัตตนะคะสตูสมมาสมมุตสานโมตัสาปัคะวัตตนะคะสตูสมมาสมมุตสาบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทีเมสระนางอัน ุูโตเมสระนังวรังเอเตนะสจาวาเชนะสสทิเมนของตัสัพพทานาทิเมสระนังอัญยังสังธโมเมสระนังวรังเอเตนะสจาวาเชนะสสทิเมนของตัสัพพทานาทิเมสระนังอัญยังสังคมเมสระนังวรังเอเตนะสจาวาเชนะสสทิเมนของตัสัพพทาบาสดมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถานมหากรุณ มหาการุณิโกนาโถอัธยาสภาปินิจนาปปริตวะปรมีสภาวะปโตปตโตสมธิมุตมังเอเตนะสัจาวชเชนะมาหุนตุสัพสพูปัตถวามหาการุณิโกนาโถเหตายยาสภาปะนิจนาปปริตวะปรมีสภาวะปโตสมธิมุตมังเอเตนะสัจาวชเชนะมาหุนตุสัพพูปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสภาปะนิจนาปปริตวะปรมีสภาวะปโตสมธิมุตมังเอเตนะสัจาวชเชนะมาหุนตัวสัพพูปัตถวาปัตถวา เบอสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสามยังพระคาวาเจเกสูวิหรารติกาปิและวัตถุสมิงมหาวันในมหาตาภิกุสังเขนสะสถีงปัจจามตเตหิภิกุสตเตอิสัพเพเหวะระหันเตหิสหัสทาสหิจารองกาทาตหิเทวตาเยปุยนาสเิปิตาหุนติพระวันพระคาวันตังทศนายะภิกุสังคันจะอาทะโคจตุนนางสุทาวาสกายิกานัง เทวานังเอตตาทัโหสิยคะอายังโขพคาวาสเกสุวิหารติกาปิและวัตุสมิงมหาวันีมาตาพิกุสังเคนะสัตถทิงปบจามเตหิพิกุสตาสวาสตธาเตหิสเพหิวะอารันเตหิทัสหิจารุกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนาสเนวเดตาหงติปคาวันตังทัสนายนพิกุสังค์ขันจายานุนาเมยังปิเยนะพะาวตาพคาวาเตนุปัสสังกะมยามาอุปัสสังกามิตตบามพคาวาโตสันติเกสปเจกขคาถาปเสยามาติอาตโคตาเทวตาเสยยถาปิ พาละวาหุริโสสามัญชิตังวาราหังปะสารยะปาสารีตังวาราหังสัมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวะสสุทีเวสุอันตาราหิตาภระคะวตโกราโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภระคะวตังอิปะอภิวาเทตวาเอกามันตังทังสุเอกามานตังทิตาโคเอกาเทวตาภระคะวตโสันติเกอิมังคาถังอภัสสิมหาสัมมยุปาวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคคตัมหะอิมังธรรมะสมัยังภักิตาเยวะอปะ ราชิตาสังคันติอาทโคอัปราเทวตาสพระขะโตสัมติเกอีมังคาถากภาสิตันตรพิขโวสมาทหังสุจิตตังอัะโนอุจูกะมกังสุสารธีวะในตานี้ิ้าเหตวะอินทริยาีิรักคันติปัตติตาติ อาตโคอัปปราเทวตาพระคาวะโตสันติเกอีมังคาทางอภาสีเจตวาขีร่างเจตวาปานิขังยินทักขีรังโออาหัจจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจักขุมมาตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโคอัปปราเทวตาประคะวนโตสันติเกอีมังคาทางอภาสีเยเกจิพุทธังสมะสารนังคตาเสนเตขามิสันติอภัยะภูมิงมะปะ ขายะมานุสังเทหังเทวกายย่างปะปาริปุเรนสันติติอัตโขภาควาภิกขุอมันเตศีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาของติตาาคตังทัศนายะภิกขุสังคัญใจเยปิเตภิกขเวอเหสุงอาติตามันธานังอรหันโตทักสัพหะสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระควมันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสยถาปิไมหังอเอตาระหเเยปิเตภิกขเววาวิสันติอนาคตตามัต ธนารหันโตสัมา Pie, ส ata, ata, ัมพุทธาเตสัมปีระกัันตานังเอตปรมายวะเทวตาสันิปติตาภิวสันติเสยยาถาปีไมหังเอตารหิปาจิกิสามิพิขเวเทวกายานังเทวกายานังนามานิกิตตะยิสสามิพิขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิพิขเวเทวกายานังมานามานิต่างสุนาถาสาธุกัางมนาสิกะโรธาภามิสสามิติเอวัมพันเต โกเตพิขุพระคาวะโตปจัสโสสุพระคาวาเอตาทาโวจาสีโลกามนุษย์กสามิยะทาคุมาตทัสสิตาเยสิตาคิลิขปรังปะหิตตามหสมาหิตาพู้ทูสิหาวาละนินาโลมาหังสัม หังสาวิสัมพุนโอทาตามานาสาสุทธาวิปัสสนมะนาวิลาพิญโยปัจจสเตยัตวาบาลเนกบิรพัทวีตโตมันตยุสัตถาสาวเกีสสนิระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาคถพิกาโวเตจตปะมะกาดวสุตวพุทธศาสนาสังเตสัมปาตุระหุยานังอวมนุสานะทัสนังอเปเกเตสะตามัทขุงสหัสสัตตาริงสตังเอเกสหัสานังอวมนุสานะมัทส อปิเ,เกนฑนตามัทถะขงทิสาสภาวุภูราอาหงตันจะสพังอภิญญายาวพิคตวานาจักุมาลตมัตย์สถาสาวเกศสาเสน,นรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาทาพิโคเยโวหังกิตาหิสามิคิราหิอันุ บุพะโสสะตาสหาสาวะยาขาภูมากะปิคลาวัตวาอิทีมันโตชติมันโตวันวันนาวันโตยะสิโนโมทามนาภิกขามุงภิกุนาสรมิติงวันนาชาสะหาสามเฮมาวตายาขานานาตะวันิโนที่มันโตชติมันโตวันนาวันโตยะสิโน โมทามนาพิกกามงพิกุนังสมิติงวะนังสตาคิราติสาหัสายะขานานตะวันนิโนที่มันโตชติมันโตวันันโตยัสสินโนโมทามนาพิกกามงพิกุนังสมิติงวะนังอิเจโตโสสะโสระสาสาหัสายะขานานตะวันนิโนที่มันโตชติมันโตวันันโตยัสสินโนโมทามนาพิกกามงพิกุนังสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานตะวันนิโนที่มันโตชติมันโตวันันโตยัสสินโนโมทามนาพิกกามงพิกุนังสมิติงวะนังภูมิพิโรราชาคฮิโกเวปุราสานิเวสนางพิญโยนางสตาสาหัสสังยะ ข่านางปายิลูกป่าสติภูมิพิโรราชากาฮิโกโสมปะขะสมิติงวนังปุริมันจาที่สังราชาทตาละโทปัสสาสติคันทพานาธิปติมหาราชายัสสีโสภณตาปิตัสสะพะหะวูอินทนามามหาภราที่มันโตชติมันโตวนนาวันโตที่ศรีงมธมานาภิกกวมพีกุนังสมิติงวนังท้ากินันจาที่สังราชาวิรุณโหตาปัสสาสติภูมิพันธนาธิปติมหาราชายัสสีโสภณตาปิตัสสะพะหะวูอินทนามามหาภลา อิทิมันโตสติมันโตวนาวันโตค่ะเซนโนมนาธมอาณาพิกาโมพิคุณังสมิติงวานังปัญจิมันจัติสังราชาวิรุปปุปคภสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาัสสีโสภุนตาปิตวัสสะปะหาวิธนามามหาพลา อิทธิมันโตสุติมันโตวันนาวันโติศรีนุโมธรรมานาภิกษมโมพิกุณาสมิติงวานังอุนตารันจัติสังราชากุเวโรตับปัสสาติยะค่ะนางอาทิตปฏิมหาราชายศสิโสกุณตาปิตาสาปะหะวินธนามามาพลาอิทธิมันโตสุติมันโตวันนาวันโติศรีนุโมธรรมานาภิกษมโมพิกุณาสมิติงวานังปุริมะที่สังทัตตะโตทัพคีเนนาวิรุหะโกปจิเมนาวิรรปะโกกุเวโรอุนตารันที่สังทัตตะโรเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรติสา ท่านธลมานะทางสุวรรณีกับวิลาวัทวีเตสัมายาวิโนทาัสาภูปัญจิกาสทาวาเรมายาโกรินทูว่าเรนทูวิภูจาวิภูโตสหจันทาน,นกาุกากามะเซโทจะกกินุมันทูนี้มันทูจัปานาทปปโทอปอปะมันโนจะเทวสูตูจักมาตาริจินตะเสโนจะกคันทโพนโรราชาช,าชานสัพโพ อาคูปัญจสิขโคเจวะทิมพโรสุริยะวัชสาเอเตจันเนจราชานโนคันธภาสหาราชุพิโมธมนาภิกกมุพิคุณังสมิติงวนังอาคาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหัตตชากากรรมพระัสษัตราอาคูปายาค,คาสหายาติพิยามุนาทตาทตารฐาจะอาคูนาคายาสศิโนเอราวันโนมหานาโคสุภาคสมิติงวนังยาเย นาคาราชีสหสาหาหันติทิพปาธิชาป idal, ขัขิวิสุทธาจักขูวะเวหายาสาเตวะนามั ما, ชาปัตตาจิตรสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตานาคาราชีราชานามสิสุป Seattle, สันาโตเขมามากาศิกุโธสันหาหิวาจาหิอุปังวะหยันตานาคาสุปันาสารณมะกลงสุขุทัง ชิตาวาชิรหัทเทนะสุมังสุมุทังอสุราสิตาปัตรโรวาสาวาเซตอินทิมโตยัสสินกาละกัญชามหาพิสมาอสุราฐานะวีขาา